กับสวัสดี FC ท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบ้านร้าง มาชมชีวิต ชุมชน วิถีชีวิตชุมชนคนบ้านๆนะครับชาวสวนยาง ว่าวันวันหนึ่งเขาจะทำอะไรกัน เดี๋ยวมา คอยติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ขณะนี้เวลาตี2ครับ ก็ได้ออกจากบ้านมานอน ค้างคืนที่บ้านร้าง รอกรีดยาง 400 ต้นนะครับ กว่าจะกรีดเสร็จก็ยันเอาเกือบเช้า ตื่นเช้ามาก็มา ก่อไฟ จุดไฟ ต้มกาแฟ ไปหาข้าวยำที่อีกหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านทุ่งขี้เหล็กครับ ประชากรก็ประมาณสัก100 กว่าครัว ครับ ชาวบ้านส่วนมาก ในฝั่งนี้เขาจะ เป็นชาวสวนครับ เป็นชาวสวน มีทั้งสวนยาง มีทั้งสวนปาล์ม ประมงก็เป็นประมงพื้นบ้านนะครับ อยู่ใกล้กับทะเล ประมาณสักห่างจากบ้านไปประมาณ1 กิโลครับถึงทะเลนะ บางคนก็ออกทะเลนะครับ ออกทะเลไปหาปลา แต่น้อยนะครับแต่น้อยมากนะครับ ส่วนมากจะออกไปตกปูดำ หาหอยหาอะไรกันนะครับ ประมงเรือใหญ่ไม่มีครับมีแต่เรือเล็ก เขาจะไปออกทะเลไป หาปลา ก็เสร็จจากกรีดยางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมวิถีชีวิต ชาวบ้านครับออกทะเล ได้ปลามาเอามาขายครับปลาสดๆจากทะเลครับก็ไปวางอวน วางเบ็ดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนยางครับ
ข้าวยำข้าวยำ
ไปซื้อข้าวยำมาจากบ้านทุ่งขี้เหล็กนะครับ ข้าวยำน้ำแกงครับน้ำแกงเคย ต้องซาวให้ทั่วแล้วก็ มากินกับกาแฟโอ้โห
ยำมี
อร่อยไม่ต้องบอกใครเลยนะครับท่านผู้ชม
น้ำแกง น้ำแกงข้าวยำน้ำแกงเคย แกงเคย ราดไอตัว ก็เศร้าเศร้า รวมมี20 บาทครับ20 บาทโต๊ะไม่แพง เราจะเจ้า ได้แล้วนะครับข้าวยำ สาวข้าวยำ ไก่ทอดกินเลย นำบนเลย เดี๋ยวกินข้าวยำกินกาแฟเสร็จก็ ออกไป เก็บยางเก็บยางเสร็จแล้วก็ออกไป ขายครับ ออกไปขาย แล้วก็กลับบ้านกลับไปทุกอีกที่ครับอีกที่ก็ที่ติดกับภูเขาเสร็จจากขายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป ชุมชนก็จะมีปลาครับก็เอาปลามาขายโอ้โหก็ได้ปลามาเยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาคอยชมคอยลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรบ้าง ปลาสดๆเลยครับจากทะเลครับ ประมงครับก็จะออกประมงแต่ประมงพื้นบ้านครับจะออกแบบเบ็ดราวอวน เรือไม่ใหญ่ครับเรือเล็กเรือหางยาว
เข้ามาในสวน นี่ครับมีกระหน่ำหลังน้อยนะครับในป่านะครับ ในป่า มีกระหน่ำ บรรยากาศในกระหน่ำตอนเช้าๆครับ โหบรรยากาศน่านอนนะครับ อยู่ติดกับริมเขานะครับ FC โน่ริมเขา บรรยากาศแบบชิลๆเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศในชุมชนบ้านๆครับพอดีก็ได้ปลาทีมงานสายเดชครับได้ปลา ไปออกทะเลได้ปลามา เห็นบอกว่าเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวมาคอยชมกับว่าปลาอะไรบ้างไป ทะเล ออกทะเลออกกี่คนเนี่ยต้องคนอ่ะออกกี่คนนี่เนี่ยโอ้อันนี้ลูกน้องโอ้บ้านจริง อ่ะบ้านจริง
อันนี้เลยต่อด้วยปลานวลฮะปลานวล
อ่ะ
ปลานวล
นี่
แกงส้มก็ไม่รู้
ไอ้แกงส้มไม่แกงส้มร้อยอ่ะแต่มั่มปลานี้ย่างเลยแต่มั่ม
ย่างก็
ปลาบันนี้ต้องย่างน้ำชุบ แกงส้มไม่ร้อยเลยแต่มั่มปลานี่ โอ้ร้อยน้องเกณฑ์บางนี้เป็นน้องไตเรือเลยน้องนี้เนาะบ้านจริง
อันนี้ราคามันเพื่อไม่รู้กัน
อ่ะ
ไม่กี่บาทนะปลานวลนี่
จำปาดิ
จำปา
ไปวางวนมาเกณฑ์ อ่ะ
วางวน
นั่นนู่โอ้เก่งแล้วน้อง
ไก่นี่ได้เลย
โอ้บ้านเราปลาสดๆเลยครับทีนี่ ปลาสดๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ปลามงก็มี
ของมาเรียมไหม
อันนี้ของไก่นี่มองไก่นี่
นี่ของเรา
โอ้ทุกท่านได้ปลามงโนโอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชม ปลาตัวสดๆเลยนะ อย่าจะเบิกได้กลองแล้วเดี๋ยวเขาคอมเมนต์นั่นเดี๋ยว ครับนี่โอ้โหท่านผู้ชม ละเอียดจังเลย นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ นี่มาแล้วเต่ากลองไม่ได้ตื้อตีดิ
ได้แล้วนี่น้องเย้ยก็ลุยเลย
ตุท่ากินร้อยไม้แล้วปลานี่
กินร้อย
เดี๋ยวถ้าตื่นทำได้ทำเก็บมาโอ้พันจริงดูนะ
มาเธอทำกินนั่นกัน
ตัดไม้เตือน
ทำเลยอ่ะตัวตานี่
เอาแต่
อังปีว่าทำเค็มนี่
ไม่นี่ก็ออกหลาเลยตัวเดียว
ร่องไม้นั่นไม่
ปลาสดๆครับชาวบ้านก็มาซื้อครับ ในชุมชนเลยครับท่านผู้ชม ในชุมชนเลยครับนี่ ชุมชนบ้านดุหุ่นนะครับ ปลาสดๆเลยออกทะเลมานะครับ ออกทะเลมาโอ้โหตัวใหญ่เลยครับนี่ตา แบบดำๆเลยนะครับ นี่ดูจ้ะนี่ตำเค็มร้อยตำเค็มว่า
เค็มไม่ร้อย
ไม่ลง
ไม่ร้อยเนื้อร้อย นี่ป้า
นี่นั่นเอง นี่ได้เนี่ยนะ
นี่เที่ยลงมอง
เนี่ย โลเท่าไรไม่รู้
ประตูมาแล้ว
ฮะประตู ไอ้นี่ไม่รู้โลเท่าไรจริงอ่ะแต่ไปวันนี้ร้อย แบบตำเค็มก็ร้อยนะจ๊ะน้อง ตำเค็มป้าได้ป้า
ได้ไหมตัวนี้ดูนี่เด็กไหม
ไม่รู้
นี่อ่ะนี่ไก่
นี่ครับก็มาซื้อกันครับปลาสดๆมาจากทะเลเลยครับ FC โอ้โห ไก่
65 65 บวก 25
ไก่
บวก25
ไก่นี่นางของเรา โลดอะไรไก่
บวก25
ไก่นี่โลดอะไร
อันปีนี่70
70ครับกิโล70นะครับ อังปีเอาไปทำเค็ม ไม่มีปลานู้นแล้วปลาตัวไม่มีแล้วนะครับ
คนบ้านเรานะ นี่ครับโอ้โหนะครับปลา
โล50นี่แบบนั้น เรากูนั่งว่าท่านปากกูไปหาปูตีกูอยากไป หน้าแม่งมันเอาไปวันนั้นนี่
ไปแล้ววันนี้
แต่ไปกับไก่แล้วก็ไม่ก่อน
วันนี้วันเย็นปะบ้างเลย
นี่มาทุกเวลาแล้วกูไป
ไปเนาะได้วันเย็น
ไม่อย่างวันเจ้าแดงหน้าแม่งใช่ไหม
ได้เราไปตักตี วันนี้นำไปตักมันยังรู้เด็ด
มันยังรู้เด็ดกลับไปเลย
ได้ ได้เลย
กูไปเตียวกูเตะว่ากูเป่ากูได้ว่ามัน
นั่นนู่
หรอกูดีใจแกอยู่แกกับหาปากอยู่
อันนู้
โอ้คุดเนาะกูป่าเบ็ดกันละกูคุด
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปหาปูกันดีครับ FC ท่านผู้ชมไปหาปูเดี๋ยววันนี้แต่ว่ามาชม มาชมปลานะครับอ่ะโลจะทริปจะ ทริป
แต่นี่เอาหมดอ่ะ
โล70นะครับปลาหางแข็ง อ๋อนี่ นี่อังปี้โอ้โหอังปี้แบบมันสดๆจ้ะนี่ อังปี้สดๆตัวใหญ่เลยครับ FC โอ้โหปลาสดนี่ครับ
อังแข็ง
ครับ นั่นเนี่ย
เลยลั่นร้อยกันเนอะไปนั่นนะ
นั่นโอ้โหปลาสดๆเลยครับ นี่ครับในชุมชนเลยครับในชุมชน นะครับบ้านดูหุ่นเลยนะครับ FC ชุมชนบ้านหุ่นบ้านครับวิถีชีวิตชุมชนบ้าน ก็จะออกเนี่ยครับ ออกทะเลเขาเพิ่งเข้ามานะครับโอ้โหได้หลายกิโลครับ ใช้อวนครับลงทะเลครับ โอเค ลงไปดูว่าได้สักกี่โล ครับ นี่ผมหมดต้องตัว
มัน นี่อังปี
อังปีไปทำกิน
นั่นน่ะโอ้ตัดดีเลย
ไปทำอันนี้ก็ร้อย ไปทำเปียวว่านเนาะ
นั่นน่ะ
แกงอาทิตย์ อังปีแบ่งว่า
มาลิจีก็
อยากออกก็ได้ เลยไม่ใช่โร่ แกจังไปแล้วเนี่ย
อ้าว70 บาทเอาเลย เอาเลย70ตอน30โอ้ยวันนี้ควันเละแล้ววันนี้ ควันเละแล้ว ตายเด็ดตายเด็ดเด็ด ออกอะไรละเด็ดต่อเจ้าต้องคืนออกแล้วเด็ด หยุดก่อนแล้วโอเคไป ได้แล้วนะครับ FC ได้แล้วครับนี่70 บาท2 กิโลปลาอังปี้ครับแต่ปลาอังปี้เอาไปทำเค็มหรือไป ทำเดี๋ยวค่อยมาดูค่อยมาชมกันนะครับ ในชุมชนบ้านดูหุ่นนะครับ ชุมชนบ้านดูหุ่นก็จะ สายเดชนะครับก็มี นะครับก็จะออกทะเลครับไปนะครับเดี๋ยวไปบ้านนะครับไปบ้าน